เปิดตำนานคูชูลินและมอริแกนสองตัวละครจากมหาศึกเทพชนเทพสองคนนี้มีตำนานเรื่องเล่าที่แท้จริงของเขายังไงกันบ้าง ก็ในคลิปนี้ครับผมจะพูดถึงตำนานสองเทพนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ เพราะว่า2เทพนี้เนี่ยก็มีตำนานที่มันมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันนั่นเองครับเป็น2เทพที่มีตำนานมาจากแหล่งเดียวกันนะขอเริ่มต้นด้วยประวัติของคูชูลินครึ่งเทพก่อนเลยแล้วกันครับคูชูลินนั้นเนี่ยนับว่าเป็นยอดวีรบุรุษแห่งตำนานเซลติกของไอร์แลนด์ก็เป็นครึ่งเทพครึ่งมนุษย์ที่มีพลังอันน่าหวาดกลัวและมีชะตากรรมที่ยิ่งใหญ่กล่าวกันว่าคูชูลินนี้เนี่ยนับว่าเป็นเฮอร์คิวลิสของตำนานไอร์แลนด์เลยก็ว่าได้ครับก่อนที่เขาจะใช้ชื่อว่าคูชูลินเนี่ยเดิมทีนั้นเขามีชื่อว่าเซตันตาเขาเป็นลูกครึ่งเทพโดยพ่อของเขาก็คือเทพลูกแห่งเผ่าทัวทาเดดานันส่วนแม่เขานั้นเป็นมนุษย์ผู้หญิงที่มีชื่อว่าไดทายคูชูลินนั้นเนี่ยก็นับว่าเป็นวีรบุรุษผู้ปกป้องอาณาจักรอันสเตอร์นั่นเองครับอย่างที่บอกไปครับว่าเดิมทีเนี่ยเขามีชื่อว่าเซตันตาครับโดยในตอนเด็กเซตันตาเนี่ยเขาได้ทำการฆ่าสุนัขเฝ้ายามของช่างตีเหล็กที่มีชื่อว่าคูลินด้วยมือเปล่าและเพื่อเป็นการชดใช้เขาได้สัญญาว่าจะเป็นสุนัขเฝ้าบ้านแทนไปก่อนจนกว่าจะหาสุนัขตัวใหม่มาทดแทนได้นั่นเองครับนับตั้งแต่นั้นมาเขาจึงได้ชื่อว่าคูชิลินหรือที่แปลว่าสุนัขของคูลินนั่นเองครับเรื่องพลังความสามารถของคูชูลินเนี่ยหนึ่งเลยนะครับเขาจะมีร่างคลั่งนะครับผมเวลาที่เขาต่อสู้เนี่ยเขาจะเข้าสู่สภาวะคลั่งครับร่างกายของเขาจะมีความบิดเบี้ยวจนคล้ายกับสัตว์ประหลาดแขนขารูปร่างเปลี่ยนไปในสภาวะนี้เขาจะมีความเดือดดาลมีความบ้าคลั่งในการต่อสู้มีพละกำลังอันมหาศาลสามารถต่อสู้ได้อย่างไม่เหน็ดไม่เหนื่อยและสามารถฆ่าศัตรูได้เป็นร้อยๆคนเลยล่ะครับอาวุธของเขานั้นเป็นหอกศักดิ์สิทธิ์ที่มีชื่อว่าเกบุนเป็นอาวุธสุดแสนอันตรายที่ต้องใช้เท้าโยนนะครับและเมื่อใช้เท้าโยนไปแล้วหอกอันนี้เนี่ยจะแตกออกมากลายเป็นหนามภายในร่างกายศัตรูและเป็นหนามที่ไม่สามารถดึงออกได้อีกด้วยหอกอาวุธสุดร้ายกาจนี้เนี่ยคูชูลินได้มาจากคุณครูผู้สอนการต่อสู้ให้กับเขาที่มีชื่อว่าสคาทาจากสกอตแลนด์นั่นเองครับคูชูลินนั้นมีฝีมือในการต่อสู้ที่สูงมากมีความแข็งแกร่งที่แกร่งกันแบบสุดๆเขาสามารถต่อสู้กับคนทั้งกองทัพได้เพียงลำพังเล่าเสริมเกี่ยวกับคูชูลินและคุณครูนักรบของเขาอย่างสคาทาสครับมาจากการที่ในวัยหนุ่มเนี่ยคูชูลินต้องการที่จะเป็นนักรบของอาณาจักรอันเตอร์ครับและเพื่อเพิ่มพูนความแข็งแกร่งของเขาเพื่อที่จะเป็นนักรบที่สมบูรณ์เขาจึงได้เดินทางไปฝึกกับสคาทาสครูนักรบที่มีชื่อเสียงที่สุดในดินแดนสกอตแลนด์นั่นเองซึ่งสคาทาสเนี่ยก็นับว่าเป็นนักรบผู้หญิงที่แข็งแกร่งมากครับเธอนั้นมีความรู้ในศิลปะการต่อสู้และการรบทั้งในรูปแบบมนุษย์และเหนือมนุษย์ครับนับว่าเป็นครูศิลปะการต่อสู้ที่ไม่มีใครสามารถเทียบเคียงเธอได้เลยในโลกของเซลติกนั่นเองครับในการฝึกนั้นเนี่ยครูชลินก็จะต้องฝึกต่อสู้ทุกรูปแบบเลยทั้งการฝึกร่างกายจิตใจ ฝึกการใช้อาวุธ และฝึกการใช้พลังเวทคูชูลินนั้นได้เรียนรู้การใช้พลังในสภาวะคลั่งครับซึ่งในสภาวะคลั่งนี้เนี่ยคูชูลินก็จะมีร่างกายที่บิดเบี้ยวกลายเป็นนักฆ่าที่ไร้ขีดจำกัด การฝึกของคูชูลินนั้นเข้มข้นและยากลำบากมาก เป็นการฝึกที่เสี่ยงต่อชีวิตเลยก็ว่าได้ครับ ส่วนหอกศักดิ์สิทธิ์เกบุนเนี่ยก็อย่างที่บอกไปครับว่าเป็นอาวุธที่สคาทามอบให้กับคูชูลินครับ โดยเธอมอบให้กับคูชูลิน หลังจากที่คูชูลินเนี่ยฝ่าฟันการฝึกต่างๆนานาอย่างเสร็จสมบูรณ์ไปได้แล้วนั่นเองครับ อาวุธชนิดนี้เนี่ยนับว่าเป็นอาวุธลับที่ร้ายแรงที่สุดในตำนานไอริสเลยก็ว่าได้นะหอกเกบุนนี้เชื่อกันว่าทำมาจากกระดูกปลายักษ์แห่งแม่น้ำใต้พิภพและอีกความเชื่อหนึ่งก็มีความเชื่อกันว่าทำมาจากกระดูกของสัตว์เทพนั่นเอง เมื่อหอกนี้สามารถทิ่มแทงเข้าไปในร่างกายของศัตรูได้แล้วเนี่ยมันก็จะแตกออกมากลายเป็นหนามนับไม่ถ้วนภายในร่างกายของศัตรูครับทำให้ไม่สามารถดึงหอกออกมาได้หรือรักษาร่างกายของคนคนนั้นได้ เวลาที่จะใช้หอกนี้เนี่ยครับต้องใช้เท้าเหวี่ยงหรือเท้าปานะครับถึงจะสามารถปลดปล่อยพลังของหอกนี้ได้อย่างเต็มที่นะหอกนี้มีเงื่อนไขในการใช้ด้วยครับมันจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อต้องใช้ในสถานการณ์สุดท้าย หรือใช้เพื่อปิดฉากศัตรูเท่านั้นครับเหมือนกับเป็นท่าไม้ตายที่มีความโหดเหี้ยมยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับเมื่อใช้หอกนี้ปาไปทิ่มแทงปาไปใส่ศัตรูได้เลยนะครับอย่างที่บอกไปครับว่ามันจะไม่สามารถถอนหอกออกมาได้ ไม่สามารถดึงหอกออกมาได้ ผลลัพธ์เลยก็คือศัตรูที่โดนหอกนี้เข้าไปเนี่ยจะต้องตายเท่านั้นนะครับผมเป็นหอกที่มีไว้เพื่อฆ่าและสังหารศัตรูเท่านั้นนะเมื่อคูชลินเลือกที่จะใช้หอกนี้ครับผลลัพธ์ของฝ่ายตรงข้ามคือสิ้นลมหายใจสถานเดียวนั่นเองนะมีครั้งหนึ่งที่คูชลินต้องใช้หอกเกบุนกับเฟอร์เดียสผู้เป็นสหายสนิทและพี่น้องร่วมฝึกของคูชลินครับโดยตอนนั้นทั้งคู่เนี่ยถูกบังคับให้ต่อสู้กัน ซึ่งทั้งคู่ก็ต่อสู้กันมาอย่างสูสี 3 วันเต็มๆครับคูชลินเองจริงๆแล้วก็บอกว่าไม่ได้อยากจะฆ่าหรือสังหารเพื่อนหรอกนะครับแต่ในท้ายที่สุดแล้วครับคูชลินเนี่ยก็ต้องเลือกเอาหอกเกบุนมาใช้ครับและหอกนี้แหละครับก็ได้ทำการฆ่าสังหารเพื่อนร่วมรบของเขาไปได้ในท้ายที่สุดครับหลังจากที่เฟอร์เดียสตายไปนั้นเนี่ยครับคูชูลินเองก็เศร้าโศกเสียใจอย่างมากครับร้องห่มร้องไห้อย่างสุดหัวใจเลยทีเดียวเชียวนะหนึ่งในตำนานการต่อสู้อันโด่งดังของคูชูลินก็คือสงครามวัวบราวน์นั่นเองครับเป็นเหตุการณ์ที่ราชินีเมฟจากแคว้นคอนนัทเนี่ยยกทัพมาเพื่อที่จะขโมยวัวศักดิ์สิทธิ์ของอันสเตอร์ครับซึ่งณตอนนั้นคูชูลินก็ยืนหยัดต่อสู้กับศัตรูเพียงลำพังครับและศัตรูคือมาเยอะมากครับผมมากันเป็นพันเลยทีเดียวเชียวนะคูชูลินนั้นสามารถเอาชนะศัตรูได้อย่างมากมายฆ่าศัตรูนับไม่ถ้วนจนเขานั้นได้กลายเป็นตำนานแห่งไอร์แลนด์ครับแต่แล้ววาระสุดท้ายของเขาก็มาถึงคูชูลินนั้นต้องเสียชีวิตในขณะที่ยังหนุ่มจากการที่เขาถูกศัตรูลายล้อมถูกศัตรูใช้กลอุบายหลอกล่อแต่ก่อนที่เขาจะได้สิ้นใจตายนะครับเขาได้ทำการมัดตัวเองไว้กับก้อนหินเพื่อไม่ให้ศัตรูเห็นว่าเขาล้มลงถึงแม้ว่าเขาจะตายไปแล้วครับโดยด้วยความเก่งแข็งแกร่งโคตรๆของคูชลินเนี่ย ศัตรูเนี่ยไม่กล้าเข้าใกล้คูชลินนะครับผมถึงแม้ว่าคูชลินจะตายไปแล้วครับจนกระทั่งมีอีกาสีดำเนี่ยบินมาเกาะที่ตัวของคูชลินนะครับศัตรูมันถึงได้มั่นใจอย่างแท้จริงนะครับว่าคูชลินเนี่ยตายไปแล้วจริงๆนั่นเองอะนะคูชลินนั้นเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นเฮอร์คิวลิสของไอร์แลนด์ครับเป็นสัญลักษณ์ของวีรบุรุษผู้เสียสละและผู้รักชาตินั่นเองต่อมาตำนานของมอริแกนบ้างครับราชินีผู้ยิ่งใหญ่เทพีแห่งความยิ่งใหญ่เทพีแห่งสงครามเทพีแห่งความตายเทพีแห่งความพินาศและเทพีแห่งคำทำนายครับเผ่าพันธุ์ของเธอนั้นคือทัวทาเดดานันนั่นเองเป็นตระกูลเทพโบราณของไอร์แลนด์ครับมอริแกนนั้นเนี่ยมักจะปรากฏเป็นหญิงสาวลึกลับมีความสวยงามแต่แฝงไปด้วยอำนาจมืดบางตำนานก็เชื่อกันว่าเธอเนี่ยเป็นอีกาแปลงร่างกายเป็นฝูงอีกาบินวนไปรอบสนามรบสามารถเปลี่ยนรูปร่างได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นหญิงสาวเป็นแม่มดหรือแม้แต่เป็นงูครับมอริแกนนั้นมีตำนานที่หลากหลายครับขึ้นอยู่กับว่าเธอเนี่ยจะปรากฏกายออกมาในบริบทแบบไหนครับในมุมมองของเทพีแห่งสงครามและชัยชนะเธอนั้นเนี่ยจะเป็นเทพีที่เกี่ยวข้องกับพลังของสนามรบและความตายมักจะไปปรากฏตัวต่อหน้าทหารก่อนมีการทำศึกใหญ่บางครั้งเนี่ยก็จะทำนายชัยชนะหรือความตายของทหารเราทหารนั้นมีความเชื่อกันว่าถ้าได้เห็นเทพีมอริแกนก่อนศึกแล้วก็พวกเขานั้นเนี่ยครับจะต้องตายในศึกนั้นนั่นเองนะแต่ถ้าเธอปรากฏตัวขึ้นมาในบริบทของเทพีแห่งความตายและชะตากรรมมอริแกนนั้นจะเปรียบเสมือนเป็นเทพีที่จะกำหนดชะตากรรมของนักรบว่าใครจะอยู่หรือตายส่วนเรื่องความเกี่ยวข้องระหว่างคูชูลินกับมอริแกนนะครับก็คือในเหตุการณ์ตำนานสงครามวัวแห่งคูลิงนั่นเองครับคูชูลินเนี่ยยืนหยัดเพียงลำพังปกป้องอาณาจักรจากกองทัพของราชินีเมฟซึ่งณตอนนั้นครับคูชูลินเองก็ทั้งอ่อนล้าทั้งบาดเจ็บครับแต่คูชูลินนั้นเนี่ยก็ยังไม่หยุดสู้ครับผมยังต่อสู้อย่างเต็มที่ครับในระหว่างศึกนั้นเนี่ยมอริแกนก็ปรากฏตัวขึ้นมาครับมอริแกนเนี่ยเสนอตัวที่จะเป็นผู้ช่วยให้กับคูชูลินแต่คูชูลินก็ปฏิเสธไปครับตอนนั้นมอริแกนเนี่ยแปลงกายเป็นหญิงสาวสวยเลยล่ะครับมาหาคูชูลินนะครับผมก็เรียกว่ามาเสนอความรักมาเสนอความช่วยเหลือและเสนอพลังเหนือธรรมชาติให้กับคูชูลินเพื่อแลกกับหัวใจของคูชูลินครับแต่ในเหตุการณ์ครั้งนั้นคูชูลินก็ปฏิเสธหญิงสาวที่เป็นร่างแปลงของมอริแกนอย่างเด็ดขาดในเหตุการณ์ครั้งนั้นครับคือคูชูลินเองเนี่ยไม่ได้สนใจในเรื่องความรักอยู่แล้วครับแถมอีกอย่างหนึ่งคือมึงเป็นหญิงสาวก็จริงอยู่แต่มึงเป็นคนแปลกหน้าอยู่ดีๆมึงมาโผล่ในสนามรบเนี่ยกูไม่ไว้ใจมึงอยู่แล้ว <laughs> กูต้องปฏิเสธมึงอยู่แล้วนะแต่การที่มอริแกนถูกปฏิเสธครั้งนั้นครับเธอเองก็โกรธมากครับมันก็หลายๆอย่างผสมกันนะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องความรักที่ถูกปฏิเสธครับแต่มันคือการดูถูกดูแคลนเธอที่เป็นเทพีแห่งความตายอีกซะด้วยนะอีกครั้งหนึ่งที่มอริแกนมาหาคูชูลินตอนนี้มอริแกนเนี่ยไม่ได้มาในฐานะหญิงสาวครับแต่มาในฐานะเทพีแห่งสงครามเธอเนี่ยได้ใช้พลังแปลงกายเป็นสัตว์ต่างๆเพื่อรบกวนคูชูลินในขณะที่คูชูลินเนี่ยกำลังต่อสู้อยู่กับศัตรู มีทั้งการที่มอริแกนเนี่ยแปลงร่างกลายเป็นวัวพุ่งชนคูชลินตั้งใจจะให้คูชลินเสียหลักแต่คูชลินเองก็ฝีมือดีครับคูชลินนั้นเนี่ยฟาดเข้าที่ดวงตาของวัวทำให้วัวเนี่ยตาบอดไปข้างหนึ่งนะอีกครั้งหนึ่งครับมอริแกนปรากฏตัวขึ้นมาในรูปร่างของอีกาบินวนไปวนมาเพื่อจะจิกตาคูชลินแต่คูชลินนั้นเนี่ยก็ใช้หอกเสียบปีกอีกาข้างหนึ่งได้ครับมอริแกนปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในรูปแบบของหมาป่าหวังที่จะมาตะปบขาของคูชลินให้ล้มลงแต่คูชลินนั้นเนี่ยก็ทุบกระดูกขาของหมาป่าซะหักไปเลยล่ะครับนั่นแหละครับในแต่ละครั้งที่มอริแกนปรากฏตัวขึ้นมาเนี่ยคูชลินเองไม่ได้รู้หรอกนะครับว่าเป็นเทพีมอริแกนนะคูชลินเองก็ต้องปกป้องตัวเองป้องกันตัวเองตามสัญชาตญาณของนักรบเขาอะนะครับต่อมามอริแกนแปลงร่างกลายเป็นหญิงชราหลังศึกมอริแกนในร่างหญิงชราเนี่ยเดินมาพร้อมกับไม้เท้าแล้วก็ถือถ้วยนมมาให้กับคูชลินที่กำลังบาดเจ็บและอ่อนแรงครับคูชลินนั้นรับถ้วยนมไปและก็ดื่มเข้าไปถึง3ครั้งในทุกๆครั้งที่คูชลินดื่มเข้าไปร่างกายของมอริแกนเนี่ยครับผมก็จะเริ่มฟื้นฟูสภาพกลับคืนเหมือนดังเดิมครับทั้งดวงตาปีกและขาที่เคยโดนคูชลินทำร้ายเนี่ยผมก็ค่อยๆหายดีขึ้นมาครับและเมื่อมอริแกนฟื้นฟูตัวเองอย่างเต็มที่เนี่ยมอริแกนก็ได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงให้กับคูชลินได้รับรู้ครับว่าไอ้ที่คูชลินทำร้ายไปเนี่ยครับผมแม่งคือเทพีมอริแกนนะทำเอาคูชลินนี่ถึงกับอึ้งเลยครับคูชลินบอกครับว่าถ้ารู้ว่าเป็นเทพีมอริแกนนะตัวคูชลินเนี่ยคงไม่ทำร้ายฝ่ายตรงข้ามหรอกนะมอริแกนไม่ได้ตอบคูชลินแต่อย่างใดมอริแกนนั้นเนี่ยเธอก็เดินจากไปพร้อมกับรอยยิ้มที่มีความโศกเศร้าและเยือกเย็นกล่าวได้ว่ามอริแกนเนี่ยครับก็ไม่ได้โกรธเคืองเรื่องความรักกับคูชลินหรอกนะครับเธอเนี่ยเป็นเทพีแห่งชะตากรรมและความตายเธอเนี่ยไม่ได้มาแค่เพื่อทดสอบคูชลินครับแต่เธอมาเพื่อบอกว่าชะตากรรมของคูชลินนั้นใกล้จบสิ้นแล้วนั่นเองและการที่มอริแกนเอานมมาให้คูชลินดื่มเนี่ยตามธรรมเนียมของไอริสแล้วนะครับมันเปรียบเสมือนเป็นการเลี้ยงส่งสู่ความตายอย่างสุภาพอีกด้วยนั่นเองนะและในช่วงวาระสุดท้ายของคูชลินมอริแกนนี่แหละครับที่แปลงร่างกลายเป็นรูปแบบอีกาไปเกาะที่ร่างของคูชลินเพื่อเป็นสัญลักษณ์และเป็นการบ่งบอกว่าณเวลานั้นคูชลินเนี่ยได้สิ้นลมหายใจไปแล้วนั่นเองต้องบอกว่ามอริแกนนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นเทพีแห่งความชั่วร้ายอะไรหรอกครับแต่เธอเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นพลังแห่งธรรมชาติการตายและการเกิดใหม่ถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะเป็นตัวแทนแห่งความทรงพลังและมีความน่ากลัวมีความลึกลับนะครับแต่เธอเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นตัวแทนของจุดจบที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้และเธอนั้นเองก็เปรียบเสมือนเป็นตัวแทนแห่งพลังของการเปลี่ยนแปลงด้วยครับ